ปลูกพริกในกระถางนี่ดีมากเลยนะคะ นี่ปลูกในกระถางนะคะ ติดลูกติดดอกให้กินเก็บกินนี่สองสามรุ่นแล้วค่ะ ปลูกเกือบปีแล้วเนี่ย ช่วงหน้าหนาวฤดูหนาวนี้ก็จะครบปีแล้วนะคะ พริกในกระถางปลูกรอบบ้านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ แม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะ วันนี้มาปลูกสลัดสำหรับคอนโดหรือว่าสำหรับอพาร์ตเมนต์ที่จะวางไว้ที่ระเบียงกันนะคะ ผักสลัดปลูกเนี่ยไม่ใส่ดินเยอะค่ะ ใส่ดินนิดๆ นี่เห็นไหมคะ กระถางใช้ตะกร้าของขวัญค่ะ มาเป็นกระถางแล้วก็ใช้ขุยมะพร้าวรองก้นเยอะๆ จะได้ไม่หนัก ถ้าเรานำไปวางไว้ที่ระเบียงคอนโดหรือว่าระเบียงอพาร์ตเมนต์เนี่ย จะทำให้น้ำหนักเบานะคะ เราไปวางไว้ชั้นที่สองเนี่ย สังเกตที่แม่มะลิซ้อนใส่ดินไหม ใส่ดินไม่เยอะค่ะ แล้วกระถางก็สูงประมาณสองนิ้วกว่าเองนะคะ ปลูกได้แล้วปลูกได้กินด้วยนะคะ ใช้กาบมะพร้าวขุยมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็รองก้นทำให้น้ำหนักเบา เติมดินนิดนึง เห็นไหมคะ เติมดินแค่กลบ ขุยมะพร้าวกาบมะพร้าวเอง แล้วก็ใส่ดินเพาะต้นกล้าไปดินพิษมอส ดินพิษมอสนี้แม่มะลิซ้อนทำเองนะคะ แล้วก็มีคลิปนำเสนอให้ดูด้วยค่ะ ไปหาดูนะคะ อ่า พอใส่ดินพิษมอสแล้วก็นำเมล็ดผักสลัดโรยเลยนะคะ โรยประมาณสามสิบเมล็ดค่ะ ไม่เกินสี่สิบเมล็ด เมล็ดผักสลัดนี้เก็บเองนะคะ ปลูกเองเก็บเอง ทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อ งอกดีมาก เมล็ดผักสลัดของแม่มะลิซ้อน เดี๋ยวหนาวนี้ก็จะเก็บอีกนะคะ หลังจากที่โรยเมล็ดลงแล้วก็ใช้ดินพิษมอสกลบอีกนะคะ นี่กลบอีกนิดนึงไม่กลบเยอะนะคะ แล้วก็รดน้ำใช้ขวดรดอย่าเพิ่งใช้บัวรดนะคะ ใช้ขวดรดนี่เห็นไหมคะ ใส่ดินหน่อยเดียวเองแล้วก็สามารถปลูกกินได้ด้วยค่ะ อันนี้สำหรับผักคอนโดชั้นที่สองที่สามนะคะ ต่อไปก็เป็นผักในกระถางชั้นที่หนึ่งหรือว่าคนที่มีบริเวณบ้านเป็นพื้นคอนกรีตนะคะ บ้านชั้นเดียวบ้านสองชั้น แล้วมีบริเวณบ้านให้วางนะคะ เราก็มาเพาะเมล็ดผักสลัดกัน ก็ใช้ใบไม้สดหรือใบไม้แห้งรองก้นกระถางนะคะ แล้วก็ใส่ดินปรุงปลูกลงไป แล้วก็กลบด้วยดินพิสมอสค่ะ จะได้นุ่มๆ ต้นกล้าผักสลัดจะได้งอกเร็วๆนะคะ หลังจากนั้นก็ใช้เมล็ดผักสลัดโรย ก็โรยน่าจะประมาณยี่สิบเมล็ดนะคะ ไม่โรยเยอะเพราะว่า กระถางแคบ เมล็ดผักสลัดเก็บก็เอาปุยออกไม่หมดก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ตากให้แห้งแล้วกัน แล้วก็โรย ดินพีทมอส ทับลงไป หลังจากนั้นก็ รดน้ำนะคะ รดน้ำแล้วไปวางไว้ในร่มนะคะ อย่าเพิ่งวางไว้ตากแดด แล้วอย่าเพิ่งให้ตากแดดตากฝนค่ะ ผ่านไปประมาณหนึ่งอาทิตย์เรามาดูกันนะคะว่าผักสลัดจะงอกไหมเป็นอย่างไรนะคะ ต้นกล้าผักสลัดทยอยงอกแล้วนะคะ จะมีบางต้นที่ล้มเห็นไหมคะเนี่ย ต้นไหนล้มโคนต้นลอย เราก็ฝังใหม่เลยนะคะ จะย้ายต้นกล้าลงกระถางเดิม เพราะว่าถ้าพื้นที่คับแคบต้องทำแบบนี้ ที่บ้านแม่มะลิซ้อนนะคะ ก็พื้นที่คับแคบเหมือนกัน ก็ย้ายต้นกล้าลงกระถางเดิมเลยค่ะ ปลูกทีๆเลย ถ้าใครมีพื้นที่เยอะๆ กระถางเยอะๆนะคะ ก็ปลูกกระถางละต้นสองต้นได้ แล้วก็จะได้กินผักสลัดต้นโตๆ กอละประมาณครึ่งกิโลหนึ่งกิโลก็มีนะคะ แต่อันนี้เราปลูกแบบประหยัดพื้นที่ ไม่มีที่วางกระถางอะ จะวางแถวระเบียงก็มีพื้นที่หน่อยนึง ปลูกแบบนี้ก็ได้กินนะคะ เดี๋ยวพอโตแล้วเดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะให้ดูต้นสลัด นี่ ต้นไหนที่ พอแยกออกมาเราก็มาฝังใหม่ จะทำให้รากเดินดีแล้วโคนต้นไม่เฉาเน่าตายนะคะ ต้องทำแบบนี้ ถ้าไม่ทำแบบนี้ โอกาสที่จะรอดก็ไม่มากนะคะ โคนต้นจะเฉาจะเน่าตาย ถ้าเรา เอ่อ ขุดขึ้นมา แล้วก็มาฝังใหม่ จะทำให้รากเดินดีแล้วก็ลำต้นแข็งแรงค่ะ สำหรับดินปรุงปลูกนะคะ ก็ดินร่วนหนึ่งส่วน แกลบหนึ่งส่วน ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหนึ่งส่วน ถ้าไม่มีปุ๋ยหมักจากเศษอาหารก็ใช้ปุ๋ยคอกได้นะคะ แล้วแต่มีค่ะ ผักสลัดเป็นผักที่ชอบแดดจัดชอบแดดทั้งวันนะคะ แล้วก็ชอบน้ำ ไม่ชอบฝนค่ะ เวลาฝนตกต้องหิ้วกระถางเข้าร่มนะคะ นี่เห็นไหมคะ ผ่านไปแค่สามวันเองพอเราขุดแล้วฝังลงไปใหม่ ต้นสลัดก็เริ่มโตรากเดินเร็วมากเห็นไหมคะ แล้วตากแดดจัดทั้งวันด้วย ผักกลุ่มที่วางอยู่นี้เป็นผักที่ชอบแดดจัดนะคะ เอามาวางผึ่งแดดช่วงเย็น เราปลูกในกระถางยกไปตรงนู้นตรงนี้ได้นะคะ แดดอยู่ตรงไหนก็ยกไปหาแดด ฝนตกก็ยกเข้าร่มนะคะ ปลูกง่ายๆ นี่จะเป็นการให้ปุ๋ยทางใบนะคะ อาจจะเป็นพวกฮอร์โมนนมสด แล้วก็น้ำหมักชีวภาพต่างๆค่ะ พอให้ปุ๋ยทางใบปุ๊บ ก็ให้ปุ๋ยทางดินด้วย ให้ปุ๋ยทางดินนี้นำปุ๋ยหมักจากเศษอาหารหรือปุ๋ยคอกแล้วแต่มีนะคะ ไปผสมกับดินปรุงปลูก แล้วก็ค่อยๆวางลงแซมระหว่างต้นผักสลัดนะคะ นี่เห็นแม่มะลิซ้อนวางไหม โตเร็วมากเลยนะคะ ผักสลัดเนี่ย พอเราขุดขึ้นมาแล้วก็ฝังลงไปใหม่ในกระถางเดิม เพราะว่าพื้นที่จำกัดนะคะ เนี่ยเราให้ปุ๋ยทางใบแล้วก็ให้ปุ๋ยทางดินค่ะ ในอนาคตถ้ารากลอยเราก็ใช้ดินนะคะ ถมโคนต้นแล้วก็รดน้ำก็จะทำให้ผักแข็งแรงค่ะ ผักสลัดโตเต็มที่นะคะ แล้วก็โตขึ้นเบียดกัน ต้นเล็กๆนี่แหละค่ะ อร่อยยิ่งนักเนี่ย อร่อยหวานกรอบนะคะ เราก็เก็บต้นโตๆกินก่อน พอเราเก็บต้นโตกินต้นเล็กๆก็จะค่อยๆโตตามนะคะ เป็นการปลูกแบบง่ายๆ ปลูกแบบประหยัดพื้นที่ ผักสลัดจะเป็นผักที่ปลูกง่ายมาก จะไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงรบกวนนะคะ หากว่ามีแมลงมากัดกินใบ เราก็รดด้วยน้ำหมักไล่แมลง น้ำหมักสมุนไพรนะคะ สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ครั้งละสองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรค่ะ การที่เรารดน้ำหมักชีวภาพต่างๆ เช่นน้ำหมักปลา น้ำหมักจุลินทรีย์หน่อกล้วย หรือน้ำหมักจากเศษผักผลไม้ น้ำหมักจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าว ฮอร์โมนนมสด ฮอร์โมนไข่นะคะ เราลดเนี่ย เราควรที่จะลดเจ็ดวันต่อครั้ง ครั้งละสองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร ก็ให้ลด น้ำหมักต่างๆเท่าที่มีนะคะ จะเป็นการให้ปุ๋ยทั้งทางใบและก็ทางดิน หากว่าเราลดน้ำหมักต่างๆ จะทำให้ดินเป็นกรด พอสภาพดินเป็นกรด เราก็ปรับสภาพดินด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สามวันต่อครั้ง สามวันลดครั้ง สามวันลดครั้งเลยค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดครั้งละสองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตร ลดทางดินแล้วก็พ่นทางใบนะคะประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงช่วยตรึงไนโตรเจนในดิน เพิ่มไนโตรเจนให้กับพืช เร่งการเจริญเติบโตทำให้พืชแข็งแรงโตเร็วเป็นสามเท่าเลยค่ะ เมื่อเราใช้ ราดรดทางดินทำให้รากพืชแข็งแรงและหาอาหารได้ดี ช่วยย่อยธาตุอาหารและวัตถุอินทรีย์ในดินเพื่อให้พืชดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดาย แม่มะลิซ้อนมีคลิปการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นำเสนอวิธีทำต่างๆให้ไปดูนะคะ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากน้ำฝน ทำจากน้ำอ่างปลานะคะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนก็มาบอกวิธีการปลูกผักคอนโดนะคะ ปลูกง่ายๆ แล้วก็พื้นที่จำกัดปลูกอย่างไรนะคะ ปลูกง่ายมากเลย ทำตามแม่มะลิซ้อนนะคะ แล้วรับรองได้กิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อน หากคิดว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ